คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่า
สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับ มาถูกช่องแล้วครับ วันนี้เราเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับผม เนี่ยเมื่อคราวที่แล้วแล้วเรามาตีปลาช่อนแถวๆนี้นะ แล้วเผอิญว่าเฮ้ย ปลาหมอขึ้นเยอะเนี่ยเห็นไหม ฮุบแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยดูดิโอ้ยเนี่ย ผมก็เลยวันนี้เปลี่ยนแนวมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหมนะ นี่ จะเป็นติดริมถนนแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม เหยื่อที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นกุ้งนะครับนี่ครับใช้เป็นกุ้งใหญ่ครับ กุ้งขาวเนี่ยแหละนี่ เกี่ยวชิ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ติดตะกั่วไปนิดนึงนะครับเผื่อมันติดแหน่แล้วมันไม่ยอมลงนะ อ่ะลองดูเลยครับไม้แรก โอ้ดูปลาขึ้นนี่ เฮ้ยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ กินแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ยมาแล้ว <laughs> นี่ครับ <laughs> หย่อนลงไปไม้แรกโดนเลย ปลาหมอตัวสวยๆครับ นี่เราเอาลังมานะเราเอาลังมาไปเก็บปลาก่อนครับ นี่ครับเหยื่อเราก็จะเป็นกุ้งแบบนี้นะ นี่ครับใช้เป็นกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ แบ่งออกมานิดนึงครับนี่ นี่ครับเกี่ยวไปแบบนี้เลย เรียบร้อยครับ นี่ครับขึ้นน้ำขึ้นน้ำเห็นไหมเห็นขึ้นน้ำไหมเห็นขึ้นน้ำไหมหย่อนตามไปเลยครับ นี่ครับลงไปดึงเลย ลงไปดึงเลยนะ นี่ลงไปดึงเลย ลงไปดึงเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ตัวนี้ตัวเล็ก <laughs> นี่ครับลงไปดึงเลย อ๋อ ปลดก่อนครับปลดก่อน นี่ เดี๋ยวลองที่เดิมนะครับที่เดิมจะเป็นยังไง ปลาขึ้นเยอะมากกับปลาหมอเยอะมาก อุ้ยไปเลยครับโอ้โห โอ้ยมันแล้วแหละคันนี้นี่ครับ ตัวสวยๆเลย หย่อนปุ๊บกินหย่อนปุ๊บกินเลยนะครับ <laughs> โอ้แหล่งนี้ ไม่ผิดหวังจริงๆ ถือว่าเป็นคลองที่ ปลาหมอเยอะมากนะ ไปแล้วครับ กินอีกแล้วนะครับ เอา กินนิ่มๆเลยกินนิ่มๆโอ้โหดูตัวนี้ โอ้โห โอ้โหดูไซส์นี้ นี่ครับ โอ้โหดูไซส์นี้ นี่ โอ้โห ปลาหมอใหญ่นะ โอ้ โหไซส์แบบ อ้วนเลยนะตัวนี้ โอ้โห หมายนี้ไม่ธรรมดานี่แค่จุดเดียวนะครับ ยังมีอีกหลายจุดนะ นี่แค่จุดเดียว ของนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ ไปลองที่เดิมดูดิที่เดิมจะกินอีกไหมที่เดิมกินมา 3-4 ตัวแล้ว เฮ้ยไปแก้วท่านผู้ชมโอ้โห นี่มันบ่อเหมาปะเนี่ย บ่อเหมาปลาหมอหรือเปล่า นี่ข้างล่างมันอยู่กันเป็นฝูงเลยหรือยังไงครับเนี่ย มาครับย้ายจุดย้ายจุด โอ้ตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นดีครับอยู่ข้างๆกันเนี่ย เอาลอง ตุ๋ม ไปแล้วครับมาแล้วนี่ โอ้ตัวสวยๆปะหมอ <laughs> มันแล้วครับอย่างนี้ อุ้ย หลุดหลุดหลุด แหนหนามาก ไปแล้วครับโอ้ยตัวนี้เหลืองอ๋อย ตัวนี้เหลืองอ๋อย ตัวนี้เหลืองอ๋อย <laughs> นี่ครับดู นี่เห็นไหม ยาวเบิร์ดเลยปลาหมอตัวนี้ เอาละครับมาแล้วเฮ้ เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ตัวสวยๆปลาหมอ มาอีกหนึ่ง โอ้ เรื่อยๆนะเรื่อยๆ
วันมรณภาพของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์จินดาภรณ์ แล้วก็อดีตเจ้าคณะตำบลบางคล้า ที่เจ้าวาด
เฮ้ย โธ่ เต่า <laughs> ได้อะไรเนี่ย เต่า <laughs> โอ้เดี๋ยวปลดปล่อยก่อน โอ้มากินเบ็ดทำไมเนี่ย ปล่อยเลย ปล่อยเลย ไม่เอา ปล่อย ปล่อยเลย โอ้ <laughs> ไปเลยลงน้ำเลย นี่ เนี่ย <laughs> ไปเลยลงน้ำเลย แม่แอบกินเบ็ด <laughs> เดี๋ยว ไปหมายอื่นก่อนครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆกว่านี้ค่อยแวะมาใหม่นะครับไม่ไหวครับร้อนมาก เดี๋ยวตอนเย็นๆแวะมาใหม่ครับประมาณสัก5 โมงนะครับเดี๋ยวแวะมาใหม่ครับตอนนี้เพิ่งจะบ่าย 3ร้อนจัดครับไม่ไหว
สิ่งที่กูทำอยู่ กูจะทำมันต่อไปถึงกูจะมาช้า กูจะทำมันอีกไกลตบมือทั้งสองข้างกูจะทำมันต่อไปกัดฟันสู้มัน ความฝันกูยังอีกไกล มีคนเป็นล้านยังสู้กับความฝัน แม้จะทำมันยังไม่สำเร็จ แต่ก็ยังสู้กับมัน
มาครับผมตอนนี้5 โมงกว่าๆแล้วนะครับแดดล่มหมดแล้วโอ้ย เมื่อช่วงบ่ายๆนี้ไม่ไหวนะครับ หม้อน้ำจะระเบิด <laughs> โอ้โห อ่ะแดดล่มแล้วครับ จัดเลย ตกสบายแล้วคันนี้ครับยืนได้ทั้งวันน่ะถ้าแดดแบบนี้เอ้ยถ้าไม่มีแดดแบบนี้นะ ไปแล้วครับโอ้โหดูตัว โอ้ย โอ้โห ดูตัวนี้ดูตัวนี้มาดูตัวนี้กัน นี่ดูตัว นี่ครับดูตัวนี่นี่นี่ โอ้ย นี่ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมตัวนี้ สุดยอดนะครับ ปลดก่อนปลดก่อน ครับผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้เรานับแต้มดูนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 8-9 ตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะผมใช้เวลาแค่ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ช่วงบ่ายๆแล้วออกมาก็ช่วงบ่ายๆบ่าย 2กว่าแล้วครับ ก็ถ้าชอบ การตกปลาแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ ขอบคุณมากครับเจอกันทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ